เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสถานการณ์การลุ้นแชมป์ของทีมเรากันก่อนเลย หลังจากทางลิเวอร์พูลยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางและมีคะแนนทิ้งห่างทางเชลซีอยู่ สี่ แต้ม และนำหน้าทางอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ หก และ แปด คะแนนตามลำดับ แถมทีมของเรายังเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัดด้วย ซึ่งหมายความว่าหากเราสามารถจะเก็บชัยชนะในเกมนัดตกค้างดังกล่าวกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันได้ ระยะห่างระหว่างทีมของเรากับทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานั้นก็จะไกลถึง สิบเอ็ด คะแนนกันเลยทีเดียว นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมใครหลายๆคนรวมถึงบรรดากูรูทั้งหลายถึงเริ่มจะมีการกาชื่อทางซิตี้หลุดวงโคจรการลุ้นแชมป์ไปก่อนใครเพื่อน แต่หนึ่งในคนที่ยังไม่ประมาทกับเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราหลังเขาเคยเห็นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาในหลายต่อหลายครั้งว่ายอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์สามารถที่จะเร่งเครื่องขึ้นมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาหลังและเข้าป้ายคว้าแชมป์ได้ในท้ายที่สุด ผมเป็นคนหนึ่งที่พูดมาอยู่เสมอเลยว่าหากคุณหวังจะมีโอกาสในการคว้าชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้คุณจะต้องทำมันในช่วงก่อนคริสต์มาสเทรนต์กล่าว เราได้เห็นกันมาแล้วนักต่อนักว่าตลอดช่วง สาม หรือ สี่ เดือนแรกของฤดูกาลพวกเขาจะต้องจับจังหวะของตัวเองก่อนนั่นจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่คุณจะสามารถคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาได้ แต่จากนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่อเนื่องถึงปีใหม่มันจะเป็นจุดที่คุณต้องเลิกคิดถึงการจะคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาไปได้เลย เราได้เห็นกันมาแล้วว่าหลังจากนั้นเป็นต้นไปมันจะมีเพียงแค่ไม่กี่ทีมหรอกนะที่จะสามารถคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาได้เมื่อทุกอย่างเริ่มจะลงตัวในช่วงราวปีใหม่เป็นต้นไปเราจะได้เห็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไล่พ่ายไปแบบยาวๆตลอดช่วงเวลา ห้า เดือนหรืออะไรแบบนั้นพวกเขาอาจจะมีการสะดุดเสมอไปเพียงแค่หนึ่งหรือสองเกมในช่วงเวลาดังกล่าวและนอกนั้นก็เป็นการคว้าชัยชนะได้แบบติดต่อกัน ดังนั้นผมจะไม่รู้สึกประหลาดใจเลยหากพวกเขาจะสามารถทำมันได้อีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้บางทีเราอาจจะต้องยอมรับกันว่าในปีนี้พวกเขาอาจจะมีการทำแต้มหล่นไปมากกว่าในปีก่อนๆแต่นี่คือทีมที่ผ่านการคว้าแชมป์ลีกมาแล้วถึงสี่สมัยติดต่อกันนะแล้วพวกเขาก็เพิ่งจะคว้าทริปเปิลแชมป์มาแบบหมาดๆเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วอีกด้วย มันเป็นทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับ World Class มากมายและพวกเขาก็ยังมีผู้จัดการทีมที่น่าเหลือเชื่ออีกด้วย ดังนั้นคุณไม่สามารถที่จะกาชื่อพวกเขาทิ้งไปได้เลยนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันคงไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยหากพวกเขาจะสามารถกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ได้เมื่อถึงตอนท้ายฤดูกาล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราอย่างทางแกเด้กอร์ดอนกันบ้าง เมื่อเขาย้ายจากทางแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเจ้าตัวก็ใช้เวลาบ่มเพาะฝีเท้าอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรอยู่พักหนึ่งก่อนที่เขาจะได้รับโอกาสขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัล นั่นเป็นจุดแรกที่ทำให้เขามีโอกาสได้เฉิดฉายขึ้นมาอย่างเต็มตัวและแม้กระทั่งตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่คนใหม่ของเราเองก็ยังมีการกล่าวชื่นชมถึงพรสวรรค์ของนักเตะรายนี้ต่อสาธารณะอีกด้วย อย่างไรก็ตามตัวของเขาเองก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางนอริชซิตี้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้เพื่อให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามกับทีมชุดใหญ่ และเจ้าตัวเองก็ได้ลงเล่นที่นั่นไปแล้วรวมทั้งสิ้น แปด นัดด้วยกันในการแข่งขันทุกรายการพร้อมฝากผลงานการทำไป หนึ่ง ประตู อย่างไรก็ตามระยะเวลาการลงสนามของเขาก็เริ่มลดน้อยถอยลงมาตามลำดับในช่วงหลังและก็ตกอันดับตัวเลือกในถิ่นคาร์โรดจนทำให้สุดท้ายแล้วในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลของเรากำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการจะเรียกตัวเขากลับมาจากสัญญายืมตัวดังกล่าวข้างต้นก่อนกำหนด ตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเวิลด์สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้มันมีโอกาสสูงมากที่เราจะตัดสัญญายืมตัวดังกล่าวลงมาเหลือแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นและก็กำลังมีการพิจารณาถึงการจะปล่อยยืมตัวเขาไปลงเล่นให้กับสโมสรอื่นในระดับแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษเพื่อให้เจ้าตัวได้ต่อยอดพัฒนาการของตัวเองต่อไป เพราะหากเรายังปล่อยให้เขาอยู่กับทางนอริชต่อและได้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองที่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเช่นนี้มันก็อาจจะส่งผลกระทบให้พัฒนาการของเขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่สโมสรมีความตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูหนึ่งในนักเตะในแนวรุกของทีมเราที่ถูกเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางดาร์วินนูนเยสหัวหอกทีมชาติอุรุกวัยของเราหลังจากเจ้าตัวเองก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในยุคของทางอาร์เนอร์สล็อตและเพิ่งจะส่งบอลไปซุกก้นตาข่ายได้เพียงแค่สามลูกเท่านั้นจากการแข่งขันทุกรายการ ประจวบเหมาะกับการที่ทางดิโอโกโชตาศูนย์หน้าทีมชาติโปรตุเกสของทีมเรากำลังจะหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บและมีลุ้นกลับมาลงสนามได้ในเร็ววันนี้มันจึงทำให้ใครหลายๆคนเชื่อว่าโอกาสของตัวนูนเยสเองคงจะลดน้อยถอยลงไปอย่างมีนัยสำคัญ ล่าสุดหนึ่งในคนที่ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นก็คือทางพอลเมอร์สันอดีตดาวเตะระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ในตอนนี้เขาผันตัวมารับงานเป็นกูรูและเจ้าตัวก็ฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าแม้ว่านูนเยสเองจะไม่เหมาะกับการลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่หลายๆครั้งเขาอาจจะทำผลงานได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะแต่มันก็ยังมีบทบาทที่เขาจะช่วยเหลือทางลิเวอร์พูลของเราได้กับการลงสนามมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์จากม้านั่งสำรองที่ซึ่งเจ้าตัวเองก็น่าจะยังมีประโยชน์อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างความแตกต่างในเกมที่เราต้องการปาฏิหาริย์จากตัวนักเตะรายนี้ เดียโก้โชต้ากำลังหายกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วนะเมอร์สันกล่าว แล้วเมื่อมาคุณมาพิจารณาดูภาพรวมที่ทางดาร์วินนูนเยสเองก็กำลังประสบความล้มเหลวในการเรียกคืนฟอร์มเก่งของเขาสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ทางโชต้ายังไม่สามารถจะลงสนามได้ มันก็ทำให้คุณสามารถจะคาดการณ์ล่วงหน้าไปได้เลยว่าอาร์เนอร์สล็อตย่อมจะต้องหันมาให้ความไว้วางใจในตัวของทางดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสมากกว่า แต่ผมก็ยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของทางนูนเยสอยู่นะว่าเขาก็มีความเหมาะสมที่จะเป็นตัวเลือกหนึ่งบนม้านั่งสำรอง เขาแสดงให้เห็นมาแล้วในหลายต่อหลายครั้งว่าเขาเป็นนักเตะที่สามารถจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมของคุณได้อย่างแท้จริง นี่ยังคงเป็นนักเตะคนหนึ่งที่คุณเองหากเป็นกองหลังคุณก็ไม่อยากจะไปเผชิญหน้ากับเขาหรอก ผมไม่มีข้อสงสัยเลยว่าตัวของเขาเองจะยังคงเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถสร้าง Impact และสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลได้ในการแข่งขันจุดใดจุดหนึ่งในฤดูกาลนี้สำหรับทางลิเวอร์พูลนะ เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางดาร์วินนูนเยสกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวข้องกับตัวเขาโดยตรงอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูความคิดเห็นของทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทีมชาติอังกฤษกันบ้าง เมื่อเขาก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเช่นเดียวกันเลยว่าตัวของทางนูนเยสเองไม่น่าจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกแล้วเมื่อพิจารณาจากผลงานและองค์ประกอบโดยรวมที่เกี่ยวข้องกับตัวของนักเตะผู้นี้ ผมไม่คิดว่าด้วยอายุอานามของเขาในตอนนี้ตัวของทางนูนเยสจะสามารถพัฒนาการขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดได้อีกแล้วนะมันไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นโอเว่นกล่าว เราได้เห็นกันมาแล้วว่าอันที่จริงแล้วตัวของเขาก็มีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อแฝงอยู่ในตัวของเขานะ ผมยังจำได้ตอนครั้งแรกที่ผมเห็นเขาผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านักเตะคนนี้จะสามารถทำอะไรได้แต่ผลงานของเขาตอนอยู่กับเบนฟิก้ามันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างไรก็ตามหากเรายอมรับความเป็นจริงกับสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้เขาเหมือนกับคนละคนกันเลยนะ หากเจ้าตัวหวังที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับใหม่และแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการแบบก้าวกระโดดของเขาผมคิดว่าบางทีเราก็ต้องจะเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างมาบ้างแล้วแต่ในตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรแบบนั้นเลยแน่นอนที่สุดว่าไม่มีเลย ดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงไม่คิดว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว หากเราย้อนกลับไปในตอนปีแรกที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะเซ็นสัญญากับเขาเข้ามาเขาก็เป็นแบบนี้แหละเขาเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีพัฒนาการใดๆแม้ว่าเขาจะยังคงเป็นนักเตะที่มีคุณค่าสำหรับทีมนี้แล้วถึงแม้ตัวของผมเองจะบอกว่าเขาคงจะไม่สามารถก้าวขึ้นไปได้สูงกว่านี้อีกแล้วแต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเขายังคงมีคุณค่าในตัวเองสำหรับทางลิเวอร์พูลในแง่ใดก็แง่หนึ่งนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูการแข่งขันนัดต่อไปที่รอเราอยู่ในค่ำคืนวันนี้หลังจากทางลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มซึ่งจะเป็นการกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของทีมเราในรอบสิบวันอีกด้วยหลังจากเกมการแข่งขันนัดที่แล้วกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันได้ถูกเลื่อนออกไป อย่างไรก็ตามการมาเผชิญหน้ากับทางฟูลแลมในตอนนี้ก็ถือว่ามันไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมของเราเลยหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาก็สามารถจะยันเสมอทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแม้ว่าทีมของทางมาโกซิลวาจะออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนจะมาถูกตามตีเสมอได้ในท้ายที่สุดก็ตามที อย่างไรก็ตามทางคริส ซัตตันอดีตดาวเตะชื่อดังของทางพรีเมียร์ลีกเองก็ออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าชัยชนะนัดนี้จะตกเป็นของทางลิเวอร์พูลอย่างสบายๆเพราะทางฟูลแลมเองไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงของทีมของอาร์เนอร์สล็อตณช่วงเวลานี้ได้ ในการแข่งขันนัดที่แล้วพวกเขาก็ต้านทานอาร์เซนอลเอาไว้ไม่ได้นะแม้ว่าจะได้ผลเสมอกลับออกมาก็ตามทีแต่ผมคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะสามารถหยุดทางลิเวอร์พูลได้หรอกซัตตันกล่าว ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเองเพิ่งจะคว้าชัยชนะมาได้ในเกมกลางสัปดาห์กับทางกิโลนาเขายังสามารถรักษาระดับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทีมเอาไว้ได้ แน่นอนว่าประตูแรกของการแข่งขันในเกมนี้จะมีความสำคัญอย่างมากแต่ผมก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะสามารถทำมันได้และจากนั้นมันจะกลายมาเป็นชัยชนะที่สุดแสนจะสบายของพวกเขาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าเรื่องราวการแข่งขันกับทางฟูลแลมกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทีมเราที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ตามมุมมองของทางสปอร์ตวิวกันบ้าง เมื่อผู้รักษาประตูยังคงจะเป็นทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราที่จะได้ลงเฝ้าเสาตามปกติแนวรับสี่คนเมื่อไม่มีทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ได้รับบาดเจ็บไปก็จะเป็นหน้าที่ของทางโจโกเมสที่ได้ลงสนามต่อเนื่องจับคู่กับทางเวอร์กิลฟานไดในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลาง แบ็กซ้ายเรายังคงไม่มีทางคอสตาสซิมิคัสและครอนอร์แบดลีย์ในตำแหน่งแบ็กขวาที่ได้รับบาดเจ็บไปทั้งคู่ทำให้มันจะเป็นหน้าที่ของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และแอนดรูโรเบอร์สันต่อไป แผงมิดฟิลด์ก็ไม่มีทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่มาติดโทษแบนในเกมนี้นั่นจะทำให้มันกลายมาเป็นหน้าที่ของสามประสานอย่างทางไรอันกราเวนแบกเคอร์ติสโจนและโดมินิกโซบอสไล ส่วนในแนวรุกก็น่าจะมีการปรับทัพเล็กน้อยหลังจากทางดาวินนูนเยสทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังเขาก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นแค่บนมานั่งสำรองในการแข่งขันเกมนี้เปิดทางให้กับทางหลุยส์ดิอาซขยับมายืนเป็นศูนย์หน้าตัวกลางจำเป็นขนาบข้างด้วยทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทางกราบขวาและโคดี้กักโปทางกราบซ้าย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางฟูแล่มอีกเช่นเดียวกัน เพราะอันที่จริงแล้วยอดทีมจากกรุงลอนดอนเองก็ออกสตาร์ทการแข่งขันในฤดูกาลนี้ได้อย่างสุดยอดหลังจากเก็บไปแล้วถึง ยี่สิบสาม คะแนนจาก สิบห้า เกมแรกและทำให้พวกเขามีคะแนนตามหลังทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอันดับที่สี่อยู่เพียงแค่สี่คะแนนด้วยซ้ำไป หนึ่งในคนที่ถือได้ว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของพวกเขาเลยก็คือทางอเล็กซ์ อีโวบี้แนวรุกตัวเก่งของพวกเขาที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอดในการแข่งขันเกมลีกทุกนัดในฤดูกาลนี้พร้อมกับฝากผลงานการทำไปแล้วถึง ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ด้วยกัน นี่ถือเป็นผลงานในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ที่ดีที่สุดของเจ้าตัวนับตั้งแต่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกครั้งแรกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก กันเลยทีเดียว จากผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นก็ดูเหมือนว่ามันจะทำให้ทางอีโวบี้เองมีความมั่นใจเสียเหลือเกินและเขาก็ได้ออกมาประกาศกร้าวเลยว่าจะขอบุกมาคว้าผลการแข่งขันที่สำคัญกลับออกไปจากสนามแอนฟิลด์หลังเหย้าของทีมเราเลยได้ด้วยซ้ำไป เราแสดงให้เห็นมาแล้วว่าเรามีความสามารถที่พร้อมจะต่อสู้กับได้ทุกสโมสรเลยนะอีโวบี้กล่าว ดังนั้นเราไม่ได้มีความเกรงกลัวใดๆกับการต้องบุกมาเยือนที่สนามแอนฟิลด์ของทางลิเวอร์พูลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ผลการแข่งขันอย่างที่เราต้องการแบบที่เราเคยแสดงให้เห็นกันมาแล้วนะ เรามั่นใจเลยว่าต่อให้เราต้องเป็นฝ่ายบุกไปเยือนที่นั่นแต่เราจะสามารถเก็บผลการแข่งขันอย่างที่เรามีการคาดหมายกันเอาไว้ได้ ทั้งนี้แม้ตัวของทางอีโวบี้จะมีการออกมาประกาศกร้าวเอาไว้เช่นนั้นแต่หากเรามาย้อนดูสถิติส่วนตัวของเขาในการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลของเราในอดีตที่ผ่านมาก็จะพบว่าตัวของเขาเองเคยลงเล่นในการต่อสู้กับทางลิเวอร์พูลมาแล้ว สิบสี่ ครั้งด้วยกันแต่เจ้าตัวเองยังไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เขาจะสามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้ ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าเมื่อเจ้าตัวมีการออกมาเจิมทีมของเราไปแรงๆแบบนี้แล้วท้ายที่สุดเขาจะสามารถทำได้อย่างที่เจ้าตัวมีการประกาศกร้าวเอาไว้ดังกล่าวข้างต้นหรือไม่อย่างไรกันซึ่งผลการแข่งขันในค่ำคืนนี้ที่สนามแอนฟิลด์ของเราก็จะเป็นข้อพิสูจน์ที่ส่งให้เห็นอย่างเป็นที่ประจักษ์ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแนวรุกกันบ้าง เมื่อในตอนนี้ทีมของเรามีปัญหาเรื่องตัวศูนย์หน้าคนกลางที่จะเป็นคนคอยจบสกอร์ให้กับทีมของเราหลังจากทางดาร์วินนูนเยสเองก็ไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาของทีมเราได้ส่วนในรายของทางดิโอโกโชตาแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์และสามารถจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เจ้าตัวก็มักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามเล่นงานเขาอยู่เป็นนิจ นั่นจึงทำให้ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับการหมายตานักเตะหลายต่อหลายคนในตำแหน่งศูนย์หน้าเข้ามาเพิ่มเติมและหนึ่งในคนที่เราจับตาดูเป็นพิเศษก็คือทางชูอัลเปรโดดาวยิงตัวเก่งของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง เมื่อทาง ยู โอ แอล สื่อชื่อดังจากประเทศบราซิลบ้านเกิดของนักเตะก็ออกมายืนยันความสนใจจากทีมของเราในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้หลังจากเขากำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวทีพรีเมียร์ลีกที่เขามีส่วนร่วมกับการทำประตูไปมากถึง เจ็ด ลูกจากการลงสนามเพียงแค่ เก้า นัดเท่านั้นโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป สี่ ประตูและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สาม แอสซิสต์ด้วยกัน ทั้งนี้จากผลงานที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้มูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะของเขามีการพุ่งพรวดขึ้นมาแบบก้าวกระโดดซึ่งปัจจุบันตามการประเมินของทาง Transfer Market ก็มีการระบุออกมาว่ามูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะณปัจจุบันของเขาอยู่ที่ตัวเลขสูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ แม้กระนั้นนอกจากความสนใจจากทางลิเวอร์พูลของเราดังกล่าวข้างต้นแล้วสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่อยากจะกระโดดเข้ามาร่วมวงเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของเขาด้วยเหมือนกัน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วทางสิงห์บลูเองก็ถือได้ว่าเป็นทีมจอมแสบสำหรับทีมของเราเลยหลังจากพวกเขามีการทุ่มเงินตัดหน้าในการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางมอยเซสไกเซโดมิดฟิลด์จากทางไบรตันไปร่วมทีมมาแล้วด้วยการเกทับข้อเสนอจากทีมของเราที่มีการตกลงกับทางไบรตันด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์แต่ทางยอดทีมจากกรุงลอนดอนมีการเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์จนประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับนักเตะ หรืออีกหนึ่งเคสกับการไล่ล่าตัวทางโรเมโอราเวียมาจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันพวกเขาก็ใช้วิธีการเดียวกันจนประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับนักเตะไปร่วมทีม ในหนนี้พวกเขาเองก็หวังจะใช้กลยุทธ์แบบเดิมในการเอาชนะทางลิเวอร์พูลของเราให้ได้ด้วยการเกทับข้อเสนอขึ้นไปสูงถึงระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือหมายความว่าพวกเขายินดีจะจ่ายเงินค่าตัวของทางชูอัลเปรโดดังกล่าวข้างต้นมากกว่ามูลค่าที่แท้จริงของนักเตะในตลาดซื้อขายเกินกว่าเท่าตัวกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนอกจากสองทีมดังของพรีเมียร์ลีกอย่างทางลิเวอร์พูลและเชลซีแล้วแม้กระทั่งทีมเงินถุงเงินถังของประเทศฝรั่งเศสอย่างทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงและรวมไปถึงยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาอย่างทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต่างก็แสดงความสนใจในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมด้วยแต่ทางไบรตันเองก็ยืนยันว่าพวกเขายังไม่มีแผนการที่จะปล่อยตัวเขาออกไปในอนาคตอันใกล้สำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ นั่นจึงหมายความว่าทีมใดก็ตามที่อยากจะได้ตัวเขาอย่างน้อยก็ต้องรอการซื้อตัวเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าเป็นอย่างเร็วที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ